โค้ชสตอรี่อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลประจำสัปดาห์ครับอยู่ผมบอลเศรษฐวัฒน์จาก channel ลิเวอร์พูลเจริญไปครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกครับทุกคนทรอสซาร์ลั่นบิ๊กแมตช์ศึกชิงจ่าฝูงเสาร์นี้ปืนใหญ่ขอบุกกำราบหงแดงคาแอนฟิลด์อาเรียนโรทรอสซาร์ครับแนวรุกของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลตั้งเป้าหมายพาทีมของเขาบุกเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่จะถึงนี้มันเป็นเรื่องดีเสมอหากคุณคว้าชัยได้ไม่ว่าคุณจะเจอกับทีมไหนก็ตามแต่ถ้าคุณชนะนั่นคือสิ่งที่จะประกาศศักดาของคุณมากขึ้นผมคิดว่าเราแสดงให้เห็นในเกมกับไบรตันแล้วหรือการเจอกับทีมเจ๋งๆทีมอื่นว่าเราเล่นกันแบบไหนเราสามารถครองเกมได้เหนือกว่าและก็เอาชนะพวกเขาได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องการเมื่อเราไปเยือนแอนฟิลด์เราเข้าสู่เกมด้วยเป้าหมายคือต้องการคว้าชัยชนะและเกมที่จะถึงนี้มันจะเป็นเช่นนั้นแน่นอนเพราะเรารู้ดีว่าพวกเขาเก่งขนาดไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านของพวกเขามันเหมือนพวกเขามีบรรยากาศพิเศษแต่ผมคิดว่าเราก็ทำได้ดีที่สุดเราก็จะแข่งกับพวกเขาให้ได้ในบ้านของพวกเขาและชนะในท้ายที่สุดอาเดโดทอสซากล่าวครับทั้งนี้ทุกคนวันเสาร์นี้บิ๊กแมตช์เลยครับลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์เจอกับอาร์เซนอลเวลาเที่ยงคืนครึ่ง มาที่ประเด็นต่อไปครับแฟนบอลพรีเมียร์ลีกร่วมโหวตเจอร์เกนคล็อปเฮดโค้ชทีมหงแดงเป็นผู้จัดการทีมที่น่ารำคาญที่สุดในพรีเมียร์ลีกโดยได้รับคะแนนโหวตมากกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเอริกเทนฮากหรือมิเกลอาร์เตต้าสต็อกลิสติกเว็บเก็บสถิติชื่อดังเปิดผลสำรวจความเห็นของแฟนๆในพรีเมียร์ลีกจำนวนกว่า หนึ่งพัน คนครับเมื่อไม่นานที่ผ่านมาว่าใครคือกุนซือที่พวกเขารู้สึกรำคาญที่สุดในพรีเมียร์ลีกและผลปรากฏครับว่าเจอร์เกนคล็อปกุนซือสัญชาติเยอรมันของลิเวอร์พูลครองตำแหน่งกุนซือที่น่ารำคาญที่สุดด้วยผลโหวตถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับอันดับสองตามมาแบบติดๆครับคือเอริกเทนฮากนายใหญ่หัวสวยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผลโหวต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และก็มิเกลอาร์เตต้าครับผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับสี่ครับที่ผลโหวต เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีเมาริซิโอโปเชคติโนกุนซือของเชลซีนั้นรั้งอันดับห้าที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้จัดการทีมที่น่ารำคาญน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกตามมุมมองของแฟนๆได้แก่แกรี่โอนิลครับกุนซือของวูฟแฮมตันที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับตามด้วยคริสไวเดอร์ผู้จัดการทีมของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาปิดท้ายกันที่ประเด็นนี้ครับทุกคนขอสามแต้มรับทีมเก่ามอยลั่นขอพาขุนค้อนเปิดรังปราบผีวันเสาร์นี้กุนซือใหญ่ทีมขุนค้อนเวสต์แฮมอย่างเดวิดมอยครับหวังว่าทีมของตัวเองจะเอาชนะได้อีกครั้งในเกมที่พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าของตัวเองครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์นี้ มันจะเป็นการแข่งขันที่ต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงแน่นอน พวกเราเพิ่งเก็บผลการแข่งขันได้ยอดเยี่ยมในเกมที่ชนะวูฟแฮมตันในพรีเมียร์ลีก ดังนั้นเรากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดี และเราก็ยังอยากจะรักษาโมเมนตัมของเราไว้กับเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละเดวิดมอยกล่าวครับ ผมสนุกกับการเผชิญหน้าของยูไนเต็ดเสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนผมก็อยากจะเอาชนะพวกเขา เพราะการเอาชนะพวกเขาเป็นเรื่องยากมากไล่ในยุคของอเล็กเฟอร์กูสัน ผมต้องการให้พวกเราทำให้พวกเขาเห็นว่านี่คือเกมที่ยากลำบากที่สุดเหมือนกับการเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตอนนี้เรากำลังต่อสู้อย่างหนักในจุดที่เรากำลังอยู่ตอนนี้ เราต้องลงเล่นในบอลยุโรปเป็นฤดูกาลที่สี่ติดต่อกันแล้ว และฟอร์มในบ้านของเรานั้นสำคัญอย่างมาก มันสำคัญมากๆ ถ้าเราได้โมเมนตัมที่ดีกับผลการแข่งขันในวันเสาร์นี้นั่นแหละครับคือเดวิดมอยทั้งนี้ครับทีมขุนค้อนของเขาผลงานในรังถือว่ายอดเยี่ยมครับไม่แพ้ใครมาหกเกมติดเลยครับแล้วก็